เจอกันนาน
ไม่ ไม่เจอกันนาน <laughs> ไม่เจอกันนาน
ทักทายทุกคนกันเลยดีกว่าไม่ได้เจอกันนาน
ไม่เจอกันนาน
เลยสวัสดีทุกสวัสดีพี่
สวัสดีครับทุกคน
ๆ ทุกคนเลย ครับคิดถึงจังเลย
อ่ะ เมื่อ มองหน้าพี่ๆแล้วรู้สึก รู้ว่าจะถามอะไรอ่ะ
โอ้ย
<laughs> ชัวร์
งั้นเข้าคำถามพี่เข้าคำถามได้เลยใช่ไหม
คำถามแรกครับผม
พี่เข้าคำถามได้เลยใช่ไหมเออสมุยเป็นยังไงบ้างคะ
นี่ไง
ไม่ถามเรื่องอื่นก่อนเหรอ
สมุยเป็นยังไงบ้างคะ
เราถูกด้วย
<laughs> สมุย
ก็ เอาจริงเหมือนผมมีเวลาพักผ่อน มีเวลาพักผ่อนฮะอันนี้ก็ได้ไปพักผ่อนกับหนูด้วย หนูน่าจะรู้สึกแบบได้พักผ่อนมากกว่าผม เพราะเรามีเวลามากกว่าหนูตอนนี้
ฮะ
หนูทั้งทัวร์ด้วยทั้งซ้อมร้องด้วยมีงานด้วยไง
อ๋อ หมายถึงตอน
เออ
อืม
เป็นยังไงบ้างครับ
เป็นยังไงบ้าง ก็รู้สึกดีที่ได้ไปพักครับ เป็นเวลา สี่ วัน สาม คืน ก็ไปสมุยมา เรียกว่าเป็น เอ่อ เป็นทริปที่ทางเถ้าแก่น้อยนะครับ ทำไมเถ้าแก่น้อยได้ พาหนูกับเฮียไปเที่ยวแล้วกันให้ไปกัน
ใช่
สอง คน ซึ่งก็ขอบคุณเถ้าแก่น้อยมาก ๆ เลยที่ <chuckles> น่ารักกับเรา สอง คนมาตลอดเลยครับ
ใช่แล้วก็แฟนๆที่ support ให้เราได้ไปด้วยนะครับผมก็รู้สึกได้ผ่อนคลาย
ก็เรียกว่าได้ไปชาร์จพลังกันมา
หนูบอกว่าเหนื่อยกว่าเดิม แต่นี่บอกว่าถึงเหนื่อยกว่าเดิม
คือไป
แต่มันไม่ได้ไม่ต้องใช้สมองคิดงานหรือคิดอะไรที่มันซีเรียสอะไรอย่างเงี้ย
เหนื่อยอะไรคะเหนื่อยถ่ายรูปเหรอ
น คือถ่ายรูปไม่เหนื่อยครับ แต่เหนื่อยเหนื่อยทำกิจกรรม
อ่าเหนื่อยอะไร
แอกทิวิตี
ตื่นแปดโมงครึ่งทุกวันอะไรเงี้ย
แล้วคือตื่นเช้าทุกวัน แล้วก็นอนก็ตี หนึ่ง ตี หนึ่งกว่าๆแบบนี้
ไม่เคยตีหนึ่งปกติ
ก็ถือว่าดึกไหม ก็ไม่ดึกมากหรอก แต่คือตื่นเช้าทุกวัน
อืม
เพราะว่าตื่นมากินอาหารเช้า
อ่า
อืม
ป
เราต้องกินได้ครบ
อ้วน
คือกินครบทุกมื้อเลย
อ้วนกลับมา จริง
ได้ลองชิมน้ำทะเลหรือยังคะว่าหวานหรือเปล่า
เค็มฮะผมชิมมาแล้วฮะ
เค็มหรือหวาน
ก็
ตอนดำ
เค็มเหมือน
คือได้ชิม
น้ำเค็มเหมือนเดิม
เดิม
เค็มเหมือน
ฮะ
<laughs>
เดิมหรอโอ้โหดูว่าหวาน
ทะเลมันใหญ่เกินครับ
ตกลงว่าเราจะได้เห็นรูปไหมคะ
รูป
รูปที่หลายๆคนเขาแบบอยากเห็นที่แบบอาจจะรู้สึกว่าเซ็กซี่ไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อนี่ทางนี้เลย เขาแบบอยู่ดีก็อยากให้ถ่ายแต่หนูไม่กล้าลงหรอก
อ๋อ
หมายถึงว่า
จริงเหรอคะ
มันมีหลายโพสต์ หนูน่าจะลงลงโพสต์ที่แบบเบา
รู้ได้ยังไงว่าหนูไม่กล้าลง
ๆก็หนูพูดอยู่เฮียถามวันนั้นหนู
หนูก็เอาอะไรมาปิดได้
ไม่
สติกกงปิดเป็นจุด
เออ
ๆ ได้
แต่คนก็อาจจะเห็นอยากเห็น
แน่จริงก็เอาสิ
original หรือเปล่า
<chuckles>
อะไรนะครับ
คนก็อยากจะเห็นรูป original หรือเปล่าอะไรอย่างงี้
ผมก็อยากเพราะว่ารู้สึกว่าหนูโตแล้วก็ถ้าหนูอยากจะ เอาจริงมันคือเหมือนไอจีใครก็ไอจีมันนะเนาะก็หนูก็ลงตามสไตล์ของหนูเลยถ้าหนูรู้สึกว่าลงปุ๊บ happy มีความสุขก็ลงไปเลยแค่นั้นเองไม่ต้องคิดอะไรเยอะ
มีส่งให้แอปดูกันก่อนไหมคะถ้าจะลงว่าแบบมีเฮียซีในเฟรมนี้อย่างงี้
อ๋อ ไม่ต้อง approve หรอกครับเพราะว่าเฮียเป็นคนถ่ายอยู่
เออไม่ซีเรียสเลยครับผม
อ่า
แล้ว คือแบบว่าเฮียก็เห็นอยู่แล้วแหละว่า
อืม
คือถ้าเฮียเห็นโพสต์มันจึ้งเกิน เฮียก็คงไม่กดถ่าย <chuckles>
ไม่แต่ว่าคือแบบ
กด
<chuckles>
<laughs> เออ
<laughs> กดไปหลายรูปเลย
แต่แต่ว่าหนูแบบว่าแอบเกรงใจหรือเปล่าเลยแบบยังไม่ลงไหมหรือยังไง
เมื่อวานทักไป
อ๋อ
แอบเกรงใจเฮียหรือเปล่า
อยู่ อย่าลืมลงรูปด้วยนะหนู หนูก็เลยว่าวันนี้เหนื่อยแล้วแป๊บนึงพรุ่งนี้แล้วก่อน
<chuckles>
อ่ะ
จริง ๆ เฮียก็อยากให้ลงแหละครับ แต่ว่าถ้าลงก็คงไม่เซกซีเกินหรอก
<laughs> ใช่
เดี๋ยวมาจริง ๆ
มันมีมันมีหลายรูปมากฮะจริง
ก็เขินนะ ผมปกติไม่ค่อยได้โชว์อะไรเยอะแยะอยู่แล้ว
มันมันติดอยู่ตรงไหนคะถึง พวกเราถึงยังไม่ได้เห็นในไอจีสักทีรูปพวกนี้
อุ้ยจริงๆรูปที่ผมถ่ายหนูมีมันมีหลายชุดมาก เยอะมากครับผม
เดี๋ยวจะค่อย ๆ ทยอยลง แต่ว่า
ใช่
รูปที่แบบว่าอาจจะเซกซี อาจจะเก็บไว้ลงปีหน้าแล้วกันครับ
อ่า
มันมี limit ไหมอะว่าแบบว่าได้แค่นี้นะปีนี้เอาประมาณนี้พอ
มี limit ไหม จริง ๆ ไม่มี limit ครับ แต่ว่าก็อยากเก็บไว้ลงปีหน้า
อืม
เดี๋ยวปีหน้าเจอกัน เดี๋ยวลงครับ เก็บไว้อีกครึ่งปี
แต่แต่กว่าจะไปถึงปีหน้าอาจจะมีอีกหลายรูปหรือเปล่า
เก็บไว้ทำอะไร อะไรนะครับ
กว่าจะไปถึงปีหน้าอาจจะมีรูปอีกหลายรูปหรือเปล่าหนูจะลงทันเหรอ
ก็เก็บไว้ลงปีหน้าให้หมดเลยครับ ปีนี้จะไม่ได้เห็นแล้ว
ไม่ทริปเก่ายังลงไม่หมดเลย หนูก็ยังไม่ลงลงไม่หมดผมก็ยังลงไม่หมดเลย
<laughs> คือดองรูปเก่งมากเลย
มองหน้ากันว่าเอ๊ะดองกันไว้ทำไมไม่ได้ลงกันที
ดอง
แต่ว่าทริปนี้ถือว่าเป็นทริปพิเศษเหมือนกันเนอะเพราะว่าเหมือนแฟนๆเขาก็แบบว่าดีใจด้วยที่เราได้ไปแบบพักพักสมอง
พิเศษไหมพิเศษครับผม ใช่
ใช่ ก็
เจออะไรแปลกๆหลายอย่างเลยฮะไปช่วงมรสุมพอดีอะไรเงี้ย
อืมแบบ
เจอหลายเหตุการณ์
อืม แบบนาน ๆ ทีจะได้มีเวลาพักครับ แต่ว่าทริปนี้คือเหมือนได้พักใจ พักสมอง แต่ว่าไม่ได้พักกายครับ
อ่าแต่
ใช่
เหนื่อย เหนื่อยเหมือนอยู่นี่เลย
ไม่ได้พักผิวด้วย
แต่ว่า happy ไหมคะ
แต่แฮปปี
happy happy สนุกมาก
อ่ามีทริปอีกได้ไหม
มีทริปอีกได้ไหมก็อยากนะครับ
ก็อยากมีอีกนะ อยากมีเวลาไปเที่ยวครับ
แต่พอสมุยหวานขนาดนี้แล้วที่อื่นจะหวานสู้ได้ไหมอ่ะ
ที่อื่น
ถ้าทริปอื่นจะหวานสู้ได้ไหม
เราไม่เคยเราไม่เคยกำหนดความหวานเลยก็ให้มันเป็นไป
แต่ก็หวานตลอด
ตามท้องเรื่องท้องทะเล ภูเขา
หวานไหมไม่รู้ แต่มันก็เป็นปกติ นะครับ
ปกติคือยังไงอะคะ
ก็เป็นแบบนี้ปกติอยู่ แล้ว
ให้กี่คะแนนให้กี่คะแนน
เออ
สำหรับทริปนี้
อันนี้เหรอ ก็เต็ม สิบ อยู่แล้วครับเพราะว่ามัน
เต็มสิบ
happy happy มากเลย
อ่าฮะอ่ะเอ่อข้ามฟ้าเนาะ ที่ผ่านมาที่เราไม่เจอกันนี้มีความแบบที่คนพูดถึงเยอะมาก และ อี พี ต่อไปห้องศิลปะมันคือยังไงนะคะ
ห้องศิลปะต้องถาม
spoil ได้แค่ไหนคะ
ต้องถามเขาว่าเฮ้ยทุกคนก็น่าจะรู้บางคนก็อ่านนิยายแล้วเออมันก็คือการซีนที่ น้องนอนไม่หลับหัวใจมันกระสับกระส่ายก็เลยมาหาพี่ ให้วาดรูปให้หน่อยแล้วหลังจากนั้นมันถ้าพูดตามความเป็นเป็นจริงของเรื่องอะไรเงี้ยคือการวาดรูปมันคือแบบศิลปะอยู่แล้วอะแล้วมันจะมี emotional อยู่แล้วแล้วมีความรู้สึกอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็ปล่อยไปตามอารมณ์การวาดภาพหรือว่าความรู้สึกในซีนนั้นไป แล้วก็มาดูกันว่าเป็นยังไงแต่สำหรับผม ดีที่ถ้าดูในโรงน่าจะเขินแตกยิ่งกว่า อี พี เจ็ดอะ
ทำไมถึงไม่มาเป็น
ใช่
อี พี นี้ใช่ไหม
ใช่ครับผม
ฮะ อย่าเป็น อี พี นี้เลยครับที่ได้ดูกับทุกคน <chuckles>
เออถ้าผมน่าจะแบบ เขินแตก
ดีแล้วที่แยกกันไปดูครับ
ใช่ครับ
มันมันเลเวลความ อี พี นี้มันจะที่สุดเลยไหม อี พี เจ้าที่จะถึงมันจะที่สุดเลยไหม
อืมผมว่า ยิ่ง อี พี หลังๆมันก็ยิ่งเข้มข้นเนาะมันก็ต้องเพิ่มความรู้สึกความรักกันมากขึ้นอยู่แล้วอืม
อ๋อ
แสดงว่าแสดงว่าหลังจากนี้ไปคือกราฟพุ่งเลยทุกอย่างทุกเรื่อง
พุ่งทุกอย่างหมดเลยครับผม
มันก็เริ่มพุ่งขึ้นมาเรื่อยๆจาก อี พี เจ็ด แล้วครับ เพราะว่า
ใช่
ชลันกับคณินเขารักกันแล้ว ใช
อืม
แต่เขามีความแซวนะว่าตกลงว่าคณินชื่อเล่นชื่ออะไร
่ คณินชื่อเล่นชื่ออะไร
น่าจะไม่ชื่อ น่าจะไม่ชื่อน้องนินแล้ว เขาจะแซวว่าเป็นน้องอ้อยหรือเปล่า
อ้าว อ๋อ
น้องอ้อย
<laughs> น้องอ้อย คือให้เลยครับ คะแนนความอ้อย
อืม
คือเลิศ
เลิศใช่ไหม
คือชีเป็นคนเลิศนะ <laughs> วันนี้
ใช่ใช่เด็กอังกฤษไง เปิดเผยเปิดเผย
ชอบนะ
รู้สึกอะไรพูดเลย
คือชอบคาแรคเตอร์แบบนี้นะครับ ได้ทำอะไรที่เราไม่ได้ทำดี
อ่า
<laughs> ทำไมมองหน้าหนู
อ่ะ
เปล่าไม่มีอะไร
ก็มันก็แอบคล้ายหนูบางส่วนเหมือนกันนะ
โอ้ย
แต่เรียกว่าเป็นความน่ารักเนอะเป็นความแบบน่ารักที่ทุกคนเอามาแซวกันได้แบบไปตลอด
น่ารักดีน่ารักดีครับผม
น่ารัก ก็แค่คนรักกันครับ เข้าใจ
อ่ะขออีกเรื่องนึงละกันเนาะกีฬาสีประกาศไป
อ๋อครับ
ครับ
แล้วเออทั้งสองคนจองตำแหน่งอะไรกันบ้างคะ
จริงๆมีหลายกีฬามากเลยครับผมเราก็ได้ชูไปแล้วว่าเล่นอะไรบ้างแต่ก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าคนแต่ละทีมว่าเล่นแบบไหนบ้าง
อืม
ใช่แต่เราไม่ได้อยู่ทีมเดียวกัน ครับผม ซึ่งมันดีแล้ว
อืม
เพราะว่า เราไม่เก่งเราต้องไปพึ่งคนอื่น
เพราะว่า
<laughs>
นึกว่าเตรียมจะสู้กับหนู
สู้หนูสู้อยู่แล้วครับผมเรื่องเกมสู้ตายอยู่แล้วใช่
อืม
จะดูจากลูกทีมแล้วก็ ก็เฉลี่ยแหละเฉลี่ยเฉลี่ยความเก่งกาจกัน เก่งบ้างไม่เก่งบ้างแต่สู้ขาดใจ
แต่ว่าน่าจะต้องมีแบบว่าเป็นดำไม้หนึ่งหรือว่าเป็นอะไรด้วยใช่ไหมหนูจองอะไรไว้คะ
อ๋อ รำ คือมีแบบนั้นไหม ยังไม่แน่ใจเหมือนกันครับ แต่ก็ ก็อยากลองทำอีกสักครั้ง เพราะว่า
อุ้ย
ดรัมเมเยอร์เหรอ
ตอนตอนม.ปลาย หนูเคยครั้งหนึ่ง ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เป็นแบบว่า
อ่า
ดำนำขบวน แต่ว่าเป็นดำ เรียกว่าอะไรอะ ไม้สองเหรอ?
ค่ะไม้สอง
อ๋อไม่ได้ไม่ได้โยนไม้แต่แบบว่าควงกระบอง
มีคนนำแล้วหนูก็เป็น สอง คนที่ ที่ตามคนนำเคยครั้งหนึ่งครับ
อ่า
แต่นานมากแล้ว
แต่อยากเห็นหนูตีกลองอ่ะที่มันใหญ่ๆอ่ะ
โอ้
ไม่ใช่ snare นะบมบุม
<laughs> ให้ดูไม่ดี
นี่ก็
แบกกลองใหญ่
นี่ก็ challenge น้องจังเลยอ่ะ challenge หนูมาก
<chuckles>
ๆใช่แต่รับรองวันนั้นมีเอ่อโชว์พิเศษจาก หลายกลุ่มคนไม่รู้ว่าใครจะโชว์กับใครบ้างรับรองว่ามีโชว์สุดพิเศษแน่นอน
เพราะว่านอกจากกีฬาแล้วหลายๆคนก็รอลุ้นดูชุดด้วยนะ
เออ
อืม แต่จริง ๆ มันน่าสนุกนะครับ ว่าแบบ คือผมอะปกติก็ไม่ค่อยได้เล่นกีฬาเท่าไร แล้วว่ามา <chuckles> อันเนี้ยอาจจะได้เล่นกีฬาที่ทุกคนไม่เคยเห็นเลย
อ่า
ซึ่งก็มีอะไรบ้างก็ไม่รู้เหมือนกัน
Boxing
ม ไม่ ฮ ไม่เอา <chuckles>
แสดงว่ามีได้เห็นทุกคนเล่นลงเล่นกีฬาแน่นอนลงแข่ง
มวย
แน่นอนทุกคนต้องลง
แน่นอน
ทุกคนต้องเล่นครับ
ทุกคนต้องเล่นครับ
คือไม่มีใครไม่ได้เล่นแน่นอน ถ้านุนิวได้เล่นแล้ว ทุกคนก็ต้องได้เล่น <chuckles>
เดี๋ยวเราจะมาลองดูว่าพี่พี่ซีจะสู้แบบสู้สุดไหมเดี๋ยวจะยอมน้องก่อน
เฮ้ยสุดสุดแน่นอนผมไม่ยอมทุกวันนี้ก็ไม่ได้ยอมนะเล่นเกมอ่ะ
อืม
เออสู้สู้อยู่แล้วครับผม
แล้วแบ่งทีมได้ ดีมาก
หนูว่า ดีมาก
ใช่ แล้วแบบ
ดีมาก
คือในโปสเตอร์อะ สองฝั่งแบ่งงี้คือเหมือนแบบคือคนเยอะมากเลยอะ <laughs> ดูไม่ดี
ใช่แล้วผมเห็นผมชอบแคปชั่นหนึ่งมากแฟนคลับโพสต์ว่าเหมือนอะไรนะเณร วี เอส พระสงฆ์
เออ
เป็นพระสงฆ์ไหมสีเหลือง
นี่ก็
ก็น่ารักดีน่ารักดีฮะ
สีส้ม
ขายความแข็งแกร่งของทีมเราได้ไหม
ผมลองดู ไม่ใครความ
แข็งแกร่งทีมเรามันแกร่งยังไงนะ
กำลัง
หนูชื่อทีม Pink
พิงทัน Pink Thunder
Thunder Pink Thunder แน่นอนว่าจะมาเป็นสีชมพูธรรมดาไม่ได้ต้องมีสายฟ้าด้วยแปลว่าเรารวดเร็ว
ชื่อน่ารักมากเหมือนแบบเป็นสายฟ้าสีชมพู
มันเป็นความรวดเร็วเหมือนสายฟ้าที่ยังมีความน่ารักแบบสีชมพูอยู่
แล้วไอ้แล้วทีมนี้ชื่ออะไร
ไม่รู้จำไม่ได้อันนี้เมื่อกี้หนูก็คิดสด
จำไม่ได้เหมือน เออจริงๆจำ Pink Thunder ได้ทีมผมชื่ออะไรนะฮะ
นั่นน่ะสิ
เอออะไร
อ่าบูบูเออ
เอออะไรนะ Sunny Blue
สกาย ซันนี่บลู
Sunny Blue หรอ
เออใช่ใช่ซันนี่บลูครับผม
จงอธิบายความหมายของคำว่า Sunny Blue
เป็นยังไงนะซันนี่บลู
ซันนี่บลู เป็นไงเป็นกันฮะเรารอดู
เออโอเค
จบเลย
แต่สนุกแน่นอน
อ่ะค่ะ อ่ะฝากหน่อยเลยค่ะฝากให้ติดตามเนาะ ข้ามฟ้าด้วยแล้วค่ะ
ครับผม ก็ฝากผลงานเราด้วยนะฮะข้ามฟ้าเคียงเธอตอนนี้ก็ อี พี สิบแล้วนะครับผมก็สามารถดูได้ทั้งออนไลน์แล้วก็ uncut ที่ ไอ จี นะครับผมก็ฝากด้วยนะครับผมแล้วก็ฝากดีวาน่าด้วยนี่ Perfume Oil นะครับผมเป็นน้ำหอมที่หอมมากๆเลยนะครับผมเป็นกลิ่น Sunrise นะครับผมซึ่งบอกเลยว่าที่มาแบบ มันมีความแบบยิ่งใหญ่มาก
อืม
เออก็ขอบคุณที่ทางดีวาน่าให้เราได้เป็น muse ของแบรนด์ดีวาน่านะฮะ Perfume Oil ด้วยนะครับ
ครับโอเคขอบคุณมากเลยครับ
อ่ะหนูไม่ฝาก
<laughs>
<laughs>